เหมือนครั้งที่แล้วที่เราทำตัว first order นะ ถ้าเป็น first order เนี่ย ตัว k ด้านบนเหมือนกับมันจะเป็นตัวที่ไปไป effect ในเรื่องของค่าสุดท้ายที่มันลู่เข้าหรือไม่ลู่เข้านะครับ แต่วิธีการแก้สมการ second order แล้วแล้วดูว่าลู่เข้าไม่ลู่เข้าเนี่ย มันมีหลายเคสมากจนกระทั่งปวดหัว มันมีวิธีหนึ่งที่ทำให้ดูว่าค่าสุดท้ายมันลู่เข้าหรือไม่ลู่เข้า โดยใช้ทฤษฎีที่เรียกว่า final value theorem ทฤษฎีค่าสุดท้าย ทฤษฎีค่าสุดท้ายนี้ก็คือเขาบอกว่าถ้าเรามี y of t คือเป็นเป็นสัญญาณในในในเชิงของเวลานะครับในโดเมนของเวลา ถ้าเราให้มันลู่ไปถึงเวลาในลู่ไปถึง infinity เนี่ยแล้วค่าสุดท้ายเป็นอะไรเนี่ย ปรากฏว่ามันสามารถหาได้โดยการทำแบบเดียวกัน แต่อยู่ใน complex frequency domain ที่ s วิ่งเข้าสู่ศูนย์ s คูณกับ e s คูณกับ ys นะครับ s คูณกับ ys มันมีค่าเท่ากันแปลว่าถ้าเราถ้าเราอยากจะได้ตัวนี้มาบางทีคือไม่ใช่บางทีก็คือเราสามารถหาได้จากตรงนี้เหมือนกัน และถ้าลิมิตมันวิ่งเข้าสู่ตรงไหน นั่นคือคำตอบ เราก็เลยจะทำแบบเดียวกันนะครับ ในการหาก็คือเราต้องการหาว่า y เป็นเท่าไหร่ก่อน จากเดิมที่เรามี transfer function การหา y ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าการหา y ก็คือเป็นการเอา step response หนึ่งส่วน s ไปคูณกับ transfer function k ส่วนด้วย s กำลังสองบวกสอง zeta omega n s บวกด้วย omega n กำลังสองนะครับ มันก็เลยได้ออกมาปุ๊บเป็น y แต่อย่าลืม y นี่ต้องไปคูณกับ s แล้วก็ take limit s วิ่งเข้าสู่ศูนย์เราก็เลยได้เป็น limit ของ s วิ่งเข้าสู่ศูนย์คูณเป็นของ s คูณด้วย หนึ่ง ส่วน s ตัดกันแน่นอน คูณด้วย s ส่วนด้วย s กำลังสองบวกสอง zeta omega n s บวกด้วย omega n กำลังสองและ take limit s วิ่งเข้าสู่ศูนย์เทอมนี้หายไป เทอมนี้หายไป ตอบค่าสุดท้ายคือ k ส่วนด้วย โอเมก้า n กำลังสอง โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพลอตมาวาดอะไรเลย เราใช้ทฤษฎีของ final value theorem มาพิสูจน์ได้ว่าค่าสุดท้ายของลิมิตค่าสุดท้ายเนี่ยของ y of t เนี่ยมันจะลู่เข้าอย่างไง แต่แต่ว่าแน่นอนนี่คือตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้ก็คือค่า k มีส่วนใช่ไหมก็คือโดนตรงนี้เต็มๆใช่ไหมครับอันนี้เราพยายามที่จะทำให้ค่า k เนี่ยไม่ได้มีส่วนในเรื่องของพฤติกรรมระบบใช่ไหมเพราะตอนนี้มันบอกแล้วว่าค่า k เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าระบบค่าสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือ ตอนนี้ค่าสุดท้ายมันเป็น k ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสองเราก็พยายามทำให้ตรงนี้กลายเป็นหนึ่งซะก็คือ normalize ทำให้เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นแทนที่จะใช้ y ออกมาได้เป็นรูปแบบนี้เราก็ใช้เป็น yt ct แทนก็คือ normalize transfer function ไอ้ normalize สัญญาณเนี่ยเราก็จะได้เป็นโอเมก้า n กำลังสองส่วน k คูณกับสัญญาณ output สิ่งที่จะได้ออกมาก็คือเป็นเป็น ระบบที่ค่าสุดท้ายเนี่ยมันจะวิ่งเข้าสู่ หนึ่ง แทน โอเคไหมครับ ต้องเข้าใจก่อนเพราะเพราะฉะนั้นพอทำแบบนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันทำให้ลิมิตของ ct เนี่ยเมื่อ t วิ่งเข้าสู่ infinity กลายเป็น หนึ่ง แทน ไม่ใช่ k ส่วนด้วย omega n กำลังสองเพราะเราเอาตัวนี้ไปคูณด้วย omega n กำลังสองส่วน k คือเราไปคูณกลับให้มันกลายเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้น ct คือจำไว้นะ normalize step response นะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตา yt เป็นยังไง เราแค่รู้เฉยๆว่าพฤติกรรมเมื่อวิ่งเข้าสู่ infinity เป็นยังไง แต่อย่างน้อยเราก็สามารถหา normalized transfer function ได้ เพราะฉะนั้น normalized transfer function หรือ g star เนี่ย มันจะเท่ากับ omega n กำลังสองส่วน k คูณด้วย transfer function ธรรมดา เราก็จะได้ว่า k มันไปตัดกับ k สุดท้ายแล้วด้านบนจะเป็น omega n กำลังสอง ส่วนด้วย s กำลังสองบวกสอง theta omega n s บวกด้วย omega n กำลังสอง แล้วหลายคนเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่า ด้านบนคือ omega n กำลังสองหมายความว่าเวลาเขียน transfer function มาแล้วเขียนอยู่ในรูปแบบ สมมุติตะกี้เขียนแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็บอกอ๋อด้านบนก็คือ omega n กำลังสองเอา สาม ไปใส่ square root เลยไม่ใช่ เพราะกรณีนี้ก็คืออันนี้คือยังไม่ได้ normalize เขาเรียก non normalize ก็คือยังไม่ได้ทำการให้มันลู่เข้าสู่ศูนย์เพราะฉะนั้นเวลาเราเราทำจริงๆเนี่ยมันจะลู่เข้าค่าสามส่วนสอง มันมันจะลู่เข้า หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นเราต้อง normalize ก่อน เราถึงมาหา natural frequency ได้ หรือถ้าไม่อยากจะ normalize หา natural frequency หาจากด้านล่างนี้ครับ ไม่ได้หาจากด้านบน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปพึ่งสูตรสมการ แล้วคุณไม่เข้าใจจริงๆ ยังไงมันก็ผิด เพราะว่าคุณคิดว่าด้านบนมันคือเป็น natural frequency แต่ไม่เสมอไป ในกรณีนี้ไม่ใช่ เพราะว่า transfer function นี้ไม่ได้โดน normalize transfer function นี้ normalize แล้วนะ มันก็เลยใช้กับตัวนี้ไม่ได้ อันนี้คืออันที่โดน normalize แล้ว แล้วทำไมเราต้อง normalize transfer function ด้วย เพราะเราจะวิเคราะห์ไงครับว่าว่าพฤติกรรมที่มันเกิดการลู่เข้าเร็วสายมากสายน้อยมันเป็นยังไง เราไม่แคร์ว่าตำแหน่งสุดท้ายอ่ะมันไปถึง หนึ่ง หรือไปถึงค่าไหนนะครับเราก็เลย normalize ทุกอย่างให้มันกลายเป็น หนึ่ง ไปเลยง่ายต่อการวิเคราะห์นะครับ โอเค พอเราพอเราพอเราทำแบบนี้จริงๆเนี่ยแล้วเราจะได้ค่า ค่าสุดท้ายก็คือ normalize step response มาไหม ผมก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้ก็คือ C ของ S นะครับ ก็คือ normalize step response ก็คือ step step input คูณกับ normalize transfer function มันก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองเออหนึ่งส่วน s คูณกับตัวนี้ ซึ่งผมขออนุญาตทำเรียบร้อยแล้ว ก็คือทำการ partial fraction เรียบร้อย หรือ partial partial factorial decomposition นะแยกออกมาเป็นเป็นส่วนเศษส่วนอย่างนี้สอง theta omega n ส่วนด้วยอ่า s กำลังสองบวกด้วยสอง theta omega n s นะครับบวกด้วย omega n กำลังสองในสไลด์เก่าที่ผมสอนปกติ ผมจะโชว์วิธีหมดเลยว่าเฮ้ยจากตรงเนี้ยมันเอาไปคูณหนึ่งส่วน s เนี่ยแล้วมันเอามาแยกเป็นยังไงได้ แต่อันนี้ผมผมสมมุติว่าไปทำกันเองได้เนาะจากใน cal สามนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ทำแบบแบบฝึกหัดได้เนาะนะครับซึ่งซึ่งมันน่าสนใจตัวผมเองก็แบบโอ้ทำออกมาแล้วมันรูปร่างมันค่อนข้างไม่ได้แย่ขนาดนั้น รูปร่างมันก็โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์หลายอย่างต่อจากตรงนี้ แต่ที่ให้รู้จริง ๆ เลยก็คือนี่คืออะไรครับ normalize step response ก็คือมี step เป็น input อันนี้คือ response ที่มันได้มา ที่มันโดน normalize แล้วแปลว่าค่าสุดท้ายของมันจะวิ่งเข้าสู่เลขหนึ่งนั่นเอง